สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเมื่อทุกคนเข้าสู่ช่องน้องจูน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  channel มื้อนี้พอยันเวลาน้องจูนจูนก็จะไปขึ้นเฮือนใหม่อีกแล้วท่านผู้ชมเว้ย มื้อนี้เรามีช่องงานบ่ ช่องเฮือนเราสิไป
งานขึ้นเฮือนใหม่
ขึ้นเฮือนใหม่ ไปเราเดินทางไปกันเลยเนาะจูนจูน
จุนจุนบ่แนมกล่องเลย
จูนจูน
ยังบ่ตื่นบ่ลูก
จูนจูนเอ้ยพี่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 สบายดี เอฟ ซี นะแม่ เอ้ยสบายดี
เน่
เอฟ ซี นะแม่
ยิ้มพร้อมลูกยิ้ม
แอน โอเค เดินทางไปกันเลยเนาะ
จูนจูนออกงานอีกแล้ว เอาอันนี้ออกมาลูก จูนจูนไปใช้ลูก จูนไปใช้นะ เก็บพะวอแพ้แหวะนี่นะ
ว่าเราเป็นหนาไปได้เพิ่มหนาแล้ว พี่ช้างเหรอ ยิ้มพี่ช้างเด้บ่ ยิ้มพี่ช้างเด
ยิ้มอีหยังเด้้ ดีใจว่าลูกคันได้ไปแล้ว
ไปเที่ยวอีกแล้วบ่
อีหยัง เอายังลูก โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ยคนก็หัว
ฮ่า
อยู่เพื่อนอยู่ชานอยู่ดีมีแฮง อยากยืนใช่หรอ
พูดพูดแม่มนทางนั้นนะ
แม่บนหนทางคุณลูก อ๋อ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  อย่าบอกได้หิวอีกนะ เอาลูก
เก้าโมงครึ่งยังเหี่ยวใจอยู่
หิวก็กินนมนะลูกเนาะ โอ้โอ้โอ้ เออเออเออ อืม ใส่ลูกใจ โดย จุนจุนหิวข้าวบ่ อันนี้อันนี้อันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกว่าบอสอนลูก ขันเพิ่นเฮ็ดแล้วปล่อยเพิ่น เอานมมาลูกนมบ่ โอ้ยแม่จะให้กินนมแล้ว
ฮอดแล้วท่านผู้ชม เฮือนไม้เฮือนเจ๊ขาว อยู่บ้าน โพนตาลใน
บายบายนะเด้อ เห็นแล้ว ทำเผา เออผู้หญิงงามสักหน่อย มึงอยู่มันที่บ่อ้วนช้ำชังไอ้หมอปัญญาเนาะล่ะ ว่า อ้วนเนาะ ฮิปฮิปเสีย
โอ้ยอย่าไปเอากันดูทีนะ เอาใครแน่
มาวันนั้นยังไม่ได้
เด้นี่เจ้าของเฮือนนี่เจ้าของเฮือนเจ๊ขาว
สาว ขึ้นใหม่ร้านสาว
อ่าจุนจุนสวยไหมสวยไหม
ไม่ได้ซองขึ้นเทิงนะ
จ้าจ้าขึ้น
บ่พร้าวเด้อ
งามแล้ว
งามแล้ว เออเดี๋ยวจะหน่อยขึ้นไปถ่าย
จุดจุดก็เบิ่งกล้องเลยที่ไป
อย่าจุนจุนไหน
โอ้มันโตหันมีแต่พี่ง่อยหัว
แรงมือนะ จับปุ๊บมา
เขาเจ้าบ่อยากอยู่นำมาเลยเด้
อืมแรงไหน
พี่เห็ด
เวลาจกเงินให้ข่อยในอยู่นี่แสนห้าเลย เอาเจ้ คำคูณเด้อเฮงเฮงรวยรวย อันนี้นี่ซอยเบียร์เด้อตัวนอกนี่ตัวแน่นี่ต่างหากโอเค พอขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงก็ได้ ขอขอขอไปถ่ายเด้อเฮือนนั่น เจ้
ต้องเป็นพระแพทย์
โอ้เครื่องเสียงนี่คักเลยนะเออสบายดี อันนี้ผัวเพิ่นอันนี้ จูนจูน จูนจูนพี่ลูกมาเบิ่งพี่ อ่าจูนจูนอยู่น้ำบ่ยะ เวลากินข้าว
จูนจูเด้อถึงจะไปต่ออีกงานแล้ว ขึ้นเฮือนไม้ซะเนาะ เริ่มง่วงแล้ว เริ่มอยากนอนแล้วสาว ตื่นเอ้ย จุนไว้บ่ลูก หืม เฮ็ดหยังนะเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะแดงๆเฮ็ดหยังลูก หืม เฮ็ดอีหยังเด้
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มางานที่สองละ มาขึ้นเฮือน หลังที่สอง
งานสนุกอยู่ค่ายตำรวจ
มามาละ หลังค่ายตำรวจ
ดุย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  ดินพอใจในร้านเนาะ
อันนี้เฮ็ดงานอยู่ถึง อยากนอนแล้วบ่จุนจุน
ลูกสาวอยากนอนแล้ว
ไปกันหลบบทหนึ่งบทหนึ่งตรงนี้
ไปส่งซ่อมก่อนลูก ส่งช่องวัดเชิญก่อน
ย่างไปบ่จอดจะนี่บ่
อืม
ยับขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม เป็กไปใส่แบะนะ บอกเพิ่นบริกทางให้เด้ <laughs> อืมมันสนุกงามมาดิเด้
ไปจอดทางพุ่นบ่
โอ้ยโดยลูกงามบ่ลูกบ่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
แล้ ว แล้ว ภายในงาน มีบ่บอนจอดจอด
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาแล้วงานที่สองแล้วเพื่อนหลังที่สอง โจนอยากนอนแล้วบ่ ชงช่องบนจังไหนจากเมื่อเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ชาวโนก เอ้ยโมนาก็มานี่
นะ
อยากนอน
อยากนอน
เนี่ยนอนแล้ว
เห็นยังอะนะ
อืม
โอ้โหมีความสุขอะดีนะ ลินผู้เดียวได้นะ ลินผู้เดียวนี่ขายตำรวจเหรอบัดนี้ แนมอันแนมนี้นะ วันสนุกเฮ็ดเวียกแล้ว
เฮ็ดบ่นี่
ตอนนี้เรากำลังจะไปขายกาแฟต่อท่านผู้ชม วันนี้น้องจุนมาขายกาแฟนำพอยัน ขายกาแฟขายเครื่องอะไร ลูกค้ามาอุดหนุนน้องจุนหน่อยเด้อ
มื้อนี้มีแต่งานขายหลายอยู่บ่ ขึ้นเฮือนใหม่งานดอง
มื้อนี้รายงานเนาะงานดองกับรายงานขึ้นขึ้นใหม่อีก มาแล้วตลาดตรงพาไซ
ต้องพาไซต้องพาไซ จูนๆมาขายเครื่องน้ำพอมื้อนี้ หลังจากไปงานขึ้นเฮือนใหม่มาแล้วก็เพิ่นมาขายเครื่องซอยพ่อยาน เอาท่านผู้ชมมาฮอดนี้สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะพบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย